เงินเนี่ยใครก็อยากมีอยากได้ใช่ไหมครับ แต่เงินที่เราใช้กันอยู่ทุกวันนี้เนี่ยเราจะรู้ได้ยังไงครับว่าเราใช้มันถูกวิธีหรือเปล่า เพราะมันไม่ได้มีคู่มือให้เหมือนสิ่งของเครื่องใช้ต่างๆ แต่เราถูกสอนกันมาว่าต้องใช้แบบนี้แบบนี้นั่นแหละครับ เราก็เลยไม่รู้ว่าไอ้ที่เราใช้กันอยู่ทุกวันนี้มันถูกวิธีหรือเปล่า และมันมีคำถามนึงครับที่น่าสนใจมากๆเลย เขาถามว่าถ้าวันหนึ่งมีคนเอาเงินทั้งหมดบนโลกมารวมกันเนี่ย แล้วแบ่งเท่าๆกันทุกคนในโลกนี้จะเกิดอะไรขึ้น คุณคิดว่าจะเกิดอะไรขึ้นครับ บางคนบอกว่าโลกจะน่าอยู่ขึ้น ทุกคนจะมีความสุขและแฮปปี้ก็อาจจะใช่นะครับ แต่อาจจะไม่ทั้งหมด แต่บางคนนะครับตอบได้อย่างน่าสนใจมาก เขาบอกว่าเงินพวกนั้นเนี่ยจะกลับเข้าอยู่ในกระเป๋าของคนกลุ่มเดิมอยู่ดี คำตอบนี้ชวนคิดนะครับว่าเพราะอะไรถึงเป็นแบบนั้น นั่นก็เพราะว่าคนรวยครับเขารู้ความลับเกี่ยวกับการใช้เงินที่คนส่วนใหญ่ไม่รู้กันนั่นเอง เหมือนคนรวยครับมีคู่มือลับสำหรับการใช้เงินยังไงก็ไม่มีวันหมดครับ และวันนี้ครับ ผมจะมาเปิดโปงความลับเรื่องเงิน จากบรรดาเหล่าเศรษฐีที่รวยที่สุดในโลก เอาแบบระดับท็อปๆเลยนะครับ เรามาดูกันเลยครับว่าคนรวยเนี่ยเขาใช้เงินยังไง บริหารเงินยังไง มีวิธีการจัดเก็บยังไง แล้วเราสามารถนำไปปฏิบัติตามยังไงได้บ้าง วันนี้จะบอกหมดเลยครับ ลองคิดตามดูนะครับว่าคุณเนี่ยรู้กี่ข้อ แล้วลองเทียบตัวเองดูว่าอยู่ตรงไหนของความเข้าใจในเรื่องเงิน พร้อมไหมครับ เราจะไปเปิดเคล็ดลับการใช้เงินแบบคนรวยระดับโลกกัน เคล็ดลับที่ 1 ครับ การลงทุนที่แท้จริง คือตอนที่มีเลือดนองถนน นี่คือคำกล่าวด้านการลงทุนที่มีชื่อเสียงครับของบารอนรอธไชลด์เศรษฐีตระกูลดังในศตวรรษที่ 18 ซึ่งว่ากันว่านี่คือตระกูลที่ร่ำรวยที่สุดในโลกนะครับ เคล็ดลับนี้ครับเผยให้เห็นว่าเวลาที่ดีที่สุดในการลงทุนเนี่ยคือช่วงเวลาที่ตลาดเกิดความโกลาหล ความกลัว และความไม่แน่นอนครับทำให้ราคาสินทรัพย์เนี่ยตกต่ำอย่างรุนแรง ถ้าพูดง่ายๆ คือมันเป็นแนวการลงทุนแบบสวนกระแสครับที่สนับสนุนให้ซื้อตอนที่คนอื่นกำลังขาย ยกตัวอย่างวิกฤตการเงินโลกในปี 2008 ครับ ตลาดหุ้นทั่วโลกดิ่งลงเหวอย่างหนักครับ นักลงทุนขายสินทรัพย์แบบแตกตื่น ส่งผลให้ราคาหุ้นต่างๆ ตกลงอย่างรุนแรงครับ จนกลายเป็นการขายที่เกินมูลค่าที่แท้จริง แต่มีบางคนครับมองเห็นโอกาสและกล้าลงทุนท่ามกลางความกลัว และพวกเขาก็ได้รับผลตอบแทนมหาศาลเมื่อตลาดฟื้นตัวในปีต่อๆมา และคนรวยทุกคนครับรู้เรื่องนี้ดี เพราะพวกเขาเนี่ยมีส่วนได้ส่วนเสียในมันนี่เกมนี้ และรู้วิธีการทำกำไรจากสถานการณ์เหล่านี้ครับ สภาวะเศรษฐกิจถดถอยนะครับ ก็เหมือนกับเป็นงาน Black Friday สำหรับคนรวยนั่นเอง นั่นเป็นสาเหตุที่พวกเขาเนี่ยมักจะมีเงินสดในสินทรัพย์ที่ปลอดภัยจากสภาวะถดถอย พร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงเป็นเงินสด เพื่อโอนความมั่งคั่งจากคนที่ต้องการเงินสดอย่างเร่งด่วนเนี่ยมาสู่ตัวเอง แต่ผมไม่ได้บอกว่าให้หลับหูหลับตาซื้อตอนที่ตลาดมันแดงนะครับ แต่อยากจะให้พิจารณามูลค่าที่แท้จริงของสินทรัพย์นั้นจริง ๆ ก่อนครับ ว่ามันตกลงมาในมูลค่าที่มันควรจะเป็น หรือว่ามันถูกขายเกินมูลค่าที่แท้จริงลงไปเยอะมากๆ นั่นแหละครับ เราค่อยพิจารณาจุดเข้าดีๆ และเรื่องนี้คนรวยรู้กันครับ เคล็ดลับที่ 2 ครับ การออมจะทำให้คุณจน การลงทุนจะทำให้คุณรวย นี่เป็นความจริงที่คนส่วนใหญ่ครับยังไม่พร้อมจะยอมรับ การแค่ออมเงินอย่างเดียวโดยไม่ให้เงินทำงานเนี่ยไม่ใช่วิธีสร้างความร่ำรวยครับ เพราะอะไรครับ เพราะเงินเฟ้อจะกัดกร่อนมูลค่าของเงินออมของคุณ เมื่อเวลาผ่านไปครับทำให้อำนาจซื้อของคุณเนี่ยลดลง แต่การลงทุนครับจะช่วยให้คุณเพิ่มความมั่งคั่งด้วยการได้รับผลตอบแทนจากการลงทุน ซึ่งมักจะเอาชนะเงินเฟ้อได้ครับ คนรวยที่เป็นตัวอย่างของหลักการนี้ก็คือวอร์เรน บัฟเฟตต์นะครับนักลงทุนระดับตำนาน โดยวอร์เรน บัฟเฟตต์เนี่ยทำการลงทุนครั้งแรกครับตอนอายุ 11 ปีเท่านั้น กลยุทธ์ของเขาคือการมองหาบริษัทที่มีราคาต่ำกว่ามูลค่าที่แท้จริง ซึ่งมีพื้นฐานที่แข็งแกร่ง และถือครองเป็นเวลานาน ปล่อยให้พลังของดอกเบี้ยทบต้นทำงานให้กับเขา วิธีนี้ครับทำให้เขาเพิ่มความมั่งคั่งอย่างมากครับตลอดหลายปีที่ผ่านมา จนมันพาเขามาไกลเกินกว่าที่เขาจะทำได้ ถ้าหากออมเงินไว้เฉยๆ แต่วิธีนี้ครับไม่ได้บอกว่าการออมเงินไม่สำคัญนะครับ ยังไงแล้วเนี่ยการออมเงินเป็นสิ่งที่สำคัญสำหรับเงินฉุกเฉิน และเป้าหมายระยะสั้นครับ แต่การลงทุนสามารถสร้างความสำเร็จทางการเงินที่ยั่งยืนได้จริง ๆ แต่ก็ขอเน้นย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าดูพื้นฐานและมูลค่าที่แท้จริงดีๆ และก็ลงทุนกับมันในระยะยาวครับ อย่าเอาแต่หวังผลตอบแทนเยอะๆ ในขณะที่คุณยังลงทุนในระยะสั้นอยู่ครับ เพราะฉะนั้นการลงทุนของคุณควรเป็นเกมระยะยาวครับ แล้วจะเห็นผล เคล็ดลับข้อที่ 3 ครับ คนรวยซื้อสินทรัพย์ คนจนซื้อหนี้สิน คนที่รวยครับสร้างความร่ำรวยของพวกเขาโดยการซื้อสินทรัพย์ที่สร้างรายได้หรือเพิ่มมูลค่า ในขณะที่คนจนมักจะใช้เงินไปกับหนี้สิน ซึ่งเป็นสิ่งที่มูลค่าลดลงหรือก่อให้เกิดค่าใช้จ่ายเมื่อเวลาผ่านไป ไม่ว่าจะเป็นซุปเปอร์คาร์ สินค้าแบรนด์เนม หรือสิ่งของเครื่องใช้ต่างๆที่มีราคาแพง ที่ไม่ได้ก่อให้เกิดรายได้หรือเพิ่มมูลค่า มาร์ค คิวบันครับ มหาเศรษฐีนักธุรกิจและนักลงทุนที่เป็นเจ้าของทีม NBA Dallas Mavericks เป็นตัวอย่างที่ดีของหลักการนี้ครับ ความสำเร็จของคิวบันส่วนหนึ่งมาจากการมุ่งเน้นการซื้อสินทรัพย์และหลีกเลี่ยงหนี้สิน โดยในช่วงปลายศตวรรษที่ 1990 เขาได้ร่วมก่อตั้ง Bosscat.com ซึ่งต่อมาครับขายให้กับ Yahoo ด้วยมูลค่าถึง 5.7 พันล้านดอลลาร์ หลังจากนั้นครับคิวบันได้กระจายการลงทุนไปยังสินทรัพย์หลากหลาย ทั้งหุ้น อสังหาริมทรัพย์ และบริษัทต่างๆ ทั้งผ่านการลงทุนโดยตรง และในฐานะ Shark ในรายการ Shark Tank ด้วยการมุ่งเน้นในการซื้อสินทรัพย์ คิวบันสามารถต่อยอดความร่ำรวยของเขาได้อย่างมหาศาล โดยที่ปราศจากหนี้สิน และในทางตรงกันข้ามครับ การใช้เงินไปกับหนี้สิน หรือการกู้ยืมเงินเพื่อซื้อของที่แพงโดยไม่จำเป็นเนี่ย จะทำให้คุณจนลงเมื่อเวลาผ่านไป คนส่วนใหญ่ครับไม่ได้ตระหนักจริงๆ ถึงค่าใช้จ่ายที่จะต้องจ่ายในค่าบำรุงรักษาสิ่งเหล่านี้ ดังนั้นครับถ้าคุณอยากจะรวยในสักวันเนี่ยให้จำไว้ว่าถ้าคุณพบว่าตัวเองมีเงินจำนวนหนึ่งในกระเป๋า คิดให้ดีก่อนที่คุณจะใช้มันครับ ว่าคุณจะใช้ไปกับสินค้าฟุ่มเฟือยที่จ่ายไปแล้วหายไปเลย หรือว่าคุณจะเพิ่มมูลค่าให้กับเงินที่คุณเสียไป เคล็ดลับที่ 4 ครับ ดอกเบี้ยทบต้นคือสิ่งมหัศจรรย์อันดับ 8 ของโลก แม้จะมีการอ้างว่าคำพูดนี้มาจากอัลเบิร์ต ไอน์สไตน์ แต่ไม่ได้มีหลักฐานชัดเจนครับว่าเขาพูดจริงหรือเปล่า แต่อย่างไรก็ตามครับประโยคนี้ได้เน้นย้ำถึงพลังอันน่าทึ่งของดอกเบี้ยทบต้น ในฐานะเครื่องมือสร้างความมั่งคั่ง ซึ่งเป็นความลับที่คนรวยเนี่ยรู้เป็นอย่างดี ดอกเบี้ยทบต้นครับหมายถึงกระบวนการที่ดอกเบี้ยที่ได้รับจากการลงทุนถูกเพิ่มเข้าไปในเงินต้น ส่งผลให้ได้รับดอกเบี้ยจากยอดเงินต้นที่สูงขึ้น เมื่อกระบวนการนี้ดำเนินต่อไปเรื่อยๆ การเติบโตของการลงทุนก็จะเร่งตัวขึ้นเป็นเท่าทวีคูณ ผมจะยกตัวอย่างเป็นอีลอน มัสก์นะครับ CEO ของ Tesla และ SpaceX มัสก์ครับใช้ดอกเบี้ยทบต้นให้เป็นประโยชน์โดยการนำกำไรจากธุรกิจต่างๆ กลับมาลงทุนอย่างสม่ำเสมอ เพื่อผลักดันการเติบโตและสร้างผลตอบแทนที่ยิ่งใหญ่ครับ ตัวอย่างเช่น หลังจากขายบริษัทแรกของเขาก็คือ Zip2 มัสได้นำกำไรกลับมาลงทุนในการก่อตั้ง X.com ซึ่งต่อมากลายเป็น PayPal และหลังจากการขาย PayPal ให้กับ eBay เขาได้นำเงินที่ได้กลับมาลงทุนในการก่อตั้ง SpaceX และ Tesla อีกครั้ง ด้วยการนำเงินกำไรกลับมาลงทุนในธุรกิจใหม่ๆอย่างต่อเนื่อง มัสได้ใช้ประโยชน์จากพลังของดอกเบี้ยทบต้นในการเพิ่มความมั่งคั่งและระดมทุนในโครงการนวัตกรรมต่างๆ วิธีนี้ครับแสดงให้เห็นว่าพลังของดอกเบี้ยทบต้น สามารถนำไปสู่การเติบโตแบบก้าวกระโดดได้อย่างไร และไม่ได้จำกัดอยู่แค่การลงทุนรูปแบบเดิมๆอย่างหุ้นหรือพันธบัตรเท่านั้น แต่ยังสามารถนำไปใช้กับการประกอบธุรกิจได้ด้วย โดยการนำกำไรกลับมาลงทุนในธุรกิจของตัวเอง ก็จะนำไปสู่การเติบโตและความสำเร็จที่เร็วขึ้นครับ เคล็ดลับที่ 5 ครับ อย่าเอาไข่ทั้งหมดใส่ตะกร้าใบเดียว นี่เป็นอุปมาที่ไม่แนะนำให้รวมทรัพยากรหรือความพยายามทั้งหมดของคุณไว้ในพื้นที่เดียว เพราะการทำเช่นนั้นอาจจะนำไปสู่ความเสี่ยงที่สูงขึ้นของการสูญเสียหรือความล้มเหลว ในบริบทของการลงทุนและการเงินส่วนบุคคลเนี่ยประโยคนี้เน้นความสำคัญของการกระจายความเสี่ยงครับหรือการกระจายการลงทุนของคุณไปยังสินทรัพย์ อุตสาหกรรม และเครื่องมือการเงินที่หลากหลาย การกระจายความเสี่ยงจะช่วยลดความเสี่ยงของคุณ เพราะมันน่าจะเป็นไปไม่ได้ครับที่การลงทุนทั้งหมดของคุณจะแย่ไปพร้อมกัน คนที่รวยและเป็นตัวอย่างที่ดีของหลักการนี้นะครับคือเซอร์ริชาร์ดแบรนสันนักธุรกิจชาวอังกฤษและผู้ก่อตั้งเครือเวอร์จินแบรนสันครับแบรนสันสร้างความมั่งคั่งของเขาโดยการสร้างและลงทุนในธุรกิจที่หลากหลายในอุตสาหกรรมต่างๆ ทั้งดนตรี สายการบิน โทรคมนาคม และการเดินทางในอวกาศ โดยแทนที่เขาจะรวมทรัพยากรของเขาในอุตสาหกรรมหรือบริษัทเดียว แต่แบรนสันได้มองหาโอกาสใหม่ๆอย่างต่อเนื่อง และขยายแบรนด์เวอร์จินไปสู่ภาคส่วนต่างๆ โดยการทำเช่นนี้ เขาได้ลดผลกระทบความล้มเหลวของธุรกิจใดธุรกิจหนึ่ง ที่มีต่อความมั่นคงโดยรวมของอาณาจักรของเขา และแนวทางนี้ไม่ได้เพียงช่วยให้เขาปกป้องสินทรัพย์ของเขาเท่านั้น แต่ยังช่วยให้เขาสามารถใช้ประโยชน์จากโอกาสที่หลากหลาย และประสบความสำเร็จได้อย่างยอดเยี่ยม ตัวอย่างเช่นเมื่อ Virgin Record ครับ เนื่องจากการลดลงของยอดขาย CD และการเติบโตของดนตรีดิจิทัล แบรนสันก็สามารถพึ่งพาธุรกิจอื่นๆ ในเครือ Virgin ไม่ว่าจะเป็น Virgin Atlantic และ Virgin Mobile เพื่อรักษากระแสเงินสดของเขา และตอนนี้ครับเขาก็เป็นหนึ่งในผู้บุกเบิกในอุตสาหกรรมการเดินทางในอวกาศร่วมกับเจฟเบโซส ซึ่งตอนนี้ครับเราอยู่ในยุคอุตสาหกรรมที่ถูกทำลายได้ง่ายมาก โดยความก้าวหน้าอย่างรวดเร็วของเทคโนโลยี โลกจะถูกเปลี่ยนแปลงขึ้นในทุกวัน และมันไม่ได้สนธุรกิจของคุณครับว่าจะอยู่ได้หรือไม่ได้ สิ่งที่เราแค่ทำได้เนี่ยคือการเรียนรู้วิธีการกระจายความเสี่ยงนั่นแหละครับคือกุญแจสู่การอยู่รอดในอนาคต เคล็ดลับข้อที่ 6 ครับ คุณจะรวยด้วยการให้สิ่งที่สังคมต้องการ แต่ยังไม่รู้วิธีที่จะได้มา เคล็ดลับข้อนี้ครับเน้นความสำคัญของการเป็นผู้บุกเบิก และผู้มีวิสัยทัศน์ในการสร้างความมั่งคั่ง ที่ยังไม่ถูกสำรวจของสังคม มันคือการปลดล็อกศักยภาพที่ซ่อนอยู่ด้วยการพัฒนาวิธีการแก้ปัญหาอันชาญฉลาด หรือผลิตภัณฑ์เพื่อตอบสนองความต้องการเหล่านี้ให้แก่คนหมู่มาก และแนวทางนี้ครับไม่เพียงเกี่ยวข้องกับความเป็นผู้ประกอบการเท่านั้น แต่ยังอาศัยความสามารถในการมองการไกล และความสามารถในการสร้างนวัตกรรม โดยการทำเช่นนี้ครับบุคคลหรือบริษัทเนี่ยจะสามารถได้รับผลตอบแทนทางการเงินเนี่ยอย่างมหาศาล ในขณะที่สามารถเปลี่ยนแปลงอุตสาหกรรมทั้งหมด และสร้างผลกระทบที่ยั่งยืนต่อโลกได้ ยกตัวอย่างครับสตีฟ จ็อบส์ผู้ก่อตั้ง Apple เป็นผู้มีวิสัยทัศน์ที่มีความสามารถในการคาดการณ์สิ่งที่ผู้คนต้องการก่อนที่พวกเขาจะรู้ด้วยซ้ำว่าเขาต้องการอะไร เริ่มเห็นภาพเลยใช่ไหมครับ โดยการพัฒนาผลิตภัณฑ์และเทคโนโลยีที่ตอบสนองความต้องการแฝงเหล่านี้ เขาสามารถสร้างมูลค่ามหาศาลครับให้กับทั้งลูกค้าและบริษัทของเขา และท้ายที่สุดครับ เขาก็สามารถสร้างความร่ำรวยให้กับตัวเองได้ ตัวอย่างเช่นการเปิดตัว iPhone รุ่นแรกครับในปี 2007 เหตุการณ์วันนั้นครับเป็นการปฏิวัติวงการอุตสาหกรรมโทรศัพท์มือถือ และเปลี่ยนวิธีที่ผู้คนใช้สื่อสารทำงาน และการเข้าถึงข้อมูลไปตลอดกาลเลย โดยก่อนหน้า iPhone ครับไม่เคยมีสมาร์ทโฟนที่ผสมผสานฟังก์ชันมากมายเช่นนี้มาก่อน ทั้งการเปิดเบราว์เซอร์อินเทอร์เน็ต อีเมล เล่นเพลง และการถ่ายภาพคุณภาพสูงในอุปกรณ์อุปกรณ์เดียวที่ใช้งานได้ง่าย และครบจบในเครื่องเดียว เห็นไหมครับว่าจ็อบและ Apple เนี่ยสามารถระบุความต้องการที่ยังไม่ได้รับการตอบสนองนี้ และสร้างผลิตภัณฑ์ที่ผู้คนไม่รู้ว่าต้องการจนกว่าจะได้สัมผัส วันนั้นเนี่ยเรายังไม่รู้เลยครับว่าเราต้องการโทรศัพท์ที่มันไม่มีปุ่ม หรือโทรศัพท์ที่ตอบแชทส่งเมลได้ แล้วก็ถ่ายรูปได้ในเครื่องเดียว หลังจากโลกนี้มี iPhone เนี่ยมันกลายเป็นบรรทัดฐานใหม่ของโทรศัพท์มือถือครับแทบจะทุกคนตอนนี้ครับมีสมาร์ทโฟนเป็นของตัวเอง โทรศัพท์ที่สามารถตอบแชทได้ ถ่ายรูปได้ ส่งอีเมลได้ ฟังเพลงได้ เปิดอินเทอร์เน็ตได้ นี่แหละครับ ถ้าคุณอยากจะรวย ลองคาดการณ์สิ่งที่ผู้คนต้องการ ก่อนที่พวกเขาจะรู้ตัวว่าต้องการอะไร และขายมันเพื่อทำกำไรครับ เคล็ดลับข้อที่ 7 ครับ เลิกขายเวลาและเริ่มเป็นเจ้าของธุรกิจ การที่เราจะบรรลุอิสรภาพทางการเงินและความมั่งคั่งในระยะยาวนะครับ คือการเป็นเจ้าของหุ้นในธุรกิจ ไม่ว่าจะผ่านการเป็นผู้ประกอบการหรือการลงทุน การเป็นเจ้าของส่วนแบ่งในธุรกิจจะช่วยให้คุณได้รับผลประโยชน์จากการเติบโตและความสามารถในการทำธุรกิจ ซึ่งอาจส่งผลให้เกิดผลตอบแทนทางการเงินแบบทวีคูณในระยะยาว ลองนึกภาพว่าคุณเป็นพนักงานประจำบริษัทหนึ่งครับทำงาน 8-10 ชั่วโมงต่อวัน 5-6 วันต่อสัปดาห์ คุณจะได้เงินเดือนประมาณเท่าไหร่ครับ 30,000 50,000 หรือแม้กระทั่ง 100,000 บาทต่อเดือน เห็นไหมครับว่ามันก็ยังมีเพดาน มีขีดจำกัด และที่สำคัญคือรายได้ของคุณเนี่ยจะหยุดทันทีเมื่อคุณหยุดทำงาน และถ้าคุณเป็นเจ้าของธุรกิจ หรือมีหุ้นส่วนในธุรกิจล่ะครับ คุณสามารถสร้างรายได้แม้ในยามที่คุณกำลังนอนหลับ นี่แหละครับคือความแตกต่างที่สำคัญ ลองดูตัวอย่างจากเจฟเบโซสครับผู้ก่อตั้ง Amazon เขาเริ่มต้นจากร้านขายหนังสือออนไลน์เล็กๆ ในปี 1994 และโดยวิสัยทัศน์และความเป็นผู้นำของเขา เขาได้พัฒนา Amazon กลายเป็นหนึ่งในบริษัทอีคอมเมิร์ซและเทคโนโลยีที่ใหญ่ที่สุดและประสบความสำเร็จมากที่สุดในโลก ด้วยการเป็นเจ้าของหุ้นส่วนที่สำคัญของบริษัทเบโซสสามารถสร้างความมั่งคั่งมหาศาลและกลายเป็นหนึ่งในบุคคลที่ร่ำรวยที่สุดในโลก และแม้ว่าเบโซสจะได้รับเงินเดือนในฐานะของ CEO ของ Amazon แต่ความมั่งคั่งส่วนใหญ่ของเขามาจากการเพิ่มขึ้นของมูลค่าหุ้นในบริษัท เงินเดือนของเบโซสในตำแหน่ง CEO ของ Amazon นะครับได้รับประมาณ 1.7 ล้านดอลลาร์ต่อปีเท่านั้น แต่มูลค่าสุทธิในปัจจุบันของเขามีมากกว่า 150,000 ล้านดอลลาร์ นั่นเป็นเพราะว่าเขาถือหุ้น Amazon ประมาณ 10% ครับ และเมื่อ Amazon เติบโตและกระจายธุรกิจ ราคาหุ้นก็พุ่งสูงขึ้นทำให้หุ้นของเบโซสมีมูลค่าเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ การเติบโตในมูลค่าสุทธิของเขาเป็นไปไม่ได้เลยครับ ถ้าหากเขาจะพึ่งพาเพียงเงินเดือนอย่างเดียว และนอกจากนี้นะครับความเป็นเจ้าของของเบโซสใน Amazon เนี่ยยังให้อิสรภาพทางการเงินแก่เขาด้วยทำให้เขาสามารถลาออกจากตำแหน่ง CEO ในปี 2021 และมุ่งเน้นไปที่การลงทุนอื่นๆ นี่แหละครับความแตกต่างระหว่างการแลกเวลาเพื่อเงิน กับการเป็นเจ้าของสินทรัพย์ที่สร้างรายได้ แล้วคนที่ทำงานรับเงินเดือนแบบเราเนี่ยจะทำยังไงให้ได้แบบนั้น ผมมีวิธีให้ครับ 1 คือลงทุนในหุ้นของบริษัทที่มีศักยภาพการเติบโตที่สูงครับ คุณไม่จำเป็นต้องเริ่มธุรกิจของตัวเองครับ ก็สามารถเป็นเจ้าของส่วนหนึ่งของธุรกิจที่ประสบความสำเร็จได้ ผ่านการซื้อหุ้นในตลาดหลักทรัพย์ ถึงแม้ว่าคุณจะเริ่มด้วยเงินไม่มาก แต่การลงทุนอย่างสม่ำเสมอและชาญฉลาดครับ จะช่วยให้คุณสร้างพอร์ตการลงทุนที่แข็งแกร่งได้ครับ เราควรศึกษาการลงทุนเพื่อให้เห็นมูลค่าที่แท้จริงของมูลค่าสินทรัพย์ที่เราจะลงทุน และที่สำคัญนะครับคือรอให้เป็น และจำไว้ครับว่าการลงทุนคือเกมระยะยาว 2 ครับเริ่มธุรกิจเสริมระหว่างการทำงานประจำคุณอาจจะไม่ต้องจำเป็นที่ต้องลาออกจากงานประจำทันทีเพื่อเริ่มต้นทำธุรกิจครับแต่คุณสามารถเริ่มทำธุรกิจเสริมในเวลาว่างไม่ว่าจะเป็นการขายสินค้าออนไลน์การให้คำปรึกษาหรือการสร้างคอนเทนต์และเมื่อธุรกิจเสริมของคุณเนี่ยเติบโตขึ้นคุณอาจจะพิจารณาทำมันเต็มเวลาในอนาคตก็ได้ครับสิ่งที่สำคัญที่ต้องเข้าใจคือการสร้างความมั่งคั่งที่แท้จริงเนี่ยไม่ได้มาจากการทำงานหนักหรือหาเงินเดือนที่สูงขึ้นเท่านั้นแต่มาจากการที่เป็นเจ้าของสินทรัพย์ที่สร้างรายได้และเพิ่มมูลค่าเมื่อเวลาผ่านไปครับเคล็ดลับที่8ครับสร้างแหล่งรายได้หลายทางเศรษฐีทุกคนครับมีหนึ่งสิ่งที่เหมือนกันนั่นคือพวกเขามีรายได้หลายทางไม่ว่าจะเป็นการลงทุนธุรกิจเสริมรายได้จากค่าเช่าค่าลิขสิทธิ์หรือรายได้แบบ Passive Income จากสินทรัพย์ต่างๆยกตัวอย่างเช่นอย่างโอปราห์วินฟรีครับคือตัวอย่างที่ชัดเจนของคนที่ประสบความสำเร็จด้วยกลยุทธ์นี้เธอไม่ได้พึ่งพาเพียงรายได้จากการเป็นพิธีกรรายการทอล์กโชว์เท่านั้นแต่เธอยังกระจายแหล่งรายได้ออกไปอีกหลายทางมีอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูนะครับ 1. รายการ The Oprah Winfrey Show ที่ออกอากาศนานถึง 25 ปีสร้างรายได้มหาศาลจากโฆษณา 2. เธอสร้างเครือข่ายโทรทัศน์ของตัวเอง Oprah Winfrey Network ซึ่งสร้างรายได้จากโฆษณาและการจัดจำหน่ายเนื้อหา 3. เธอลงทุนในการผลิตภาพยนตร์และรายการโทรทัศน์ผ่าน Harpo Production และร่วมก่อตั้ง Oxygen Media 4. เธอเขียนหนังสือหลายเล่มและเปิดตัวนิตยสาร O และ The Oprah Magazine ซึ่งทั้งสองอย่างสร้างค่าลิขสิทธิ์และรายได้จากโฆษณาลองนึกภาพดูครับถ้าวันหนึ่งรายการทอล์กโชว์ของเธอจบลงเธอก็ยังจะมีรายได้จากแหล่งอื่นๆไหลเข้ามาอย่างต่อเนื่องนี่แหละครับคือความมั่นคงทางการเงินที่แท้จริงและคุณล่ะครับตอนนี้มีรายได้กี่ทางถ้ามีแค่เงินเดือนอย่างเดียวอาจจะถึงเวลาแล้วครับที่จะต้องคิดการสร้างรายได้เพิ่มเติมไม่ว่าจะเป็นการเริ่มธุรกิจเสริมลงทุนในหุ้นอสังหาริมทรัพย์หรือสร้างผลิตภัณฑ์ดิจิทัลที่สามารถสร้างรายได้แบบ Passive Income จำไว้ครับว่าการสร้างแหล่งรายได้หลายทางไม่ใช่เรื่องที่ต้องทำทันทีแต่คุณสามารถค่อยๆสร้างทีละทางได้เริ่มจากสิ่งที่คุณถนัดและมีความรู้ก่อนครับแล้วค่อยๆขยายไปสู่ช่องทางอื่นๆเคล็ดลับที่ 9 ใช้พลังเทคโนโลยีเพื่อเพิ่มผลผลิต100เท่า คุณรู้ไหมครับว่าทำไมคนรวยถึงรวยเร็วและรวยแบบก้าวกระโดดหนึ่งในเคล็ดลับที่ใหญ่ที่สุดเลยก็คือการใช้พลังของเทคโนโลยีมาทำงานแทนพวกเขาครับคุณเคยได้ยินชื่อไบรอัน เชสกี้ไหมครับปัจจุบันนะครับเขามีมูลค่าบริษัทมากกว่า 3.4 แสนล้านบาททั้งที่เริ่มต้นจากการให้เช่าที่นอนลมในอพาร์ตเมนต์ของตัวเองใช่ครับและเขาคนนี้คือผู้ก่อตั้ง Airbnb สิ่งที่น่าสนใจก็คือเชสกี้ไม่ได้ครอบครองที่พักเลยสักแห่งเดียวเขาแค่สร้างแพลตฟอร์มเทคโนโลยีที่เชื่อมระหว่างคนที่มีห้องว่างกับคนที่ต้องการพักลองคิดดูนะครับถ้าเขาต้องการเปิดธุรกิจโรงแรมแบบดั้งเดิมเนี่ยเขาต้องใช้เงินเป็นพันล้านนะครับในการซื้อที่ดินก่อสร้างอาคารแต่ด้วยพลังของเทคโนโลยีครับเขาสามารถสร้างธุรกิจที่มีห้องพักมากกว่า7ล้านห้องใน220ประเทศทั่วโลกโดยที่ไม่ต้องเป็นเจ้าของห้องพักเลยแม้แต่ห้องเดียว นี่คือสิ่งมหัศจรรย์ของเทคโนโลยีครับ มันทำให้คุณสามารถทำงาน1ครั้ง แต่ขายได้จำนวนไม่จำกัด ยกตัวอย่างง่ายๆครับ คนสอนพิเศษแบบเดิมเนี่ยเขาต้องสอน 1 ชั่วโมง ได้เงิน 1 ชั่วโมงใช่ไหมครับ แต่คนที่สอนผ่านคอร์สออนไลน์ครับ เขาสามารถสอน 1 ครั้ง อัดวิดีโอเอาไว้ แล้วขายคอร์สนั้นให้กับนักเรียนเป็นหมื่นคนหรือแสนคน คุณคิดดูครับว่าคนที่สอนแบบตัวต่อตัวชั่วโมงละ 500 บาท สอนวันละ 8 ชั่วโมง 1 เดือนก็ได้ประมาณแสนกว่าบาท แต่คนที่ขายคอร์สออนไลน์ ถ้าทำคอร์สดีๆหน่อยเนี่ยสักคอร์สละประมาณ 1,990 บาท แล้วขายได้เดือนละ 1,000 คน นั่นคือรายได้เกือบ 2 ล้านบาทต่อเดือน จากการทำงานแค่ครั้งเดียวนะครับ ทีนี้เรามาดูครับว่าคนรวยในปัจจุบันเนี่ยเขาใช้เทคโนโลยีอะไรบ้างครับในการเพิ่มผลผลิตและรายได้ 1. ระบบอัตโนมัติครับ เขาจะใช้ซอฟต์แวร์ที่ทำงานซ้ำๆครับแทนคน เช่นการตอบอีเมล การโพสต์โซเชียลมีเดีย การส่งข้อความขอบคุณลูกค้า 2. ครับ AI และ Machine Learning เช่นการใช้ ChatGPT เขียนเนื้อหา ทำงานวิเคราะห์ข้อมูล หรือการสร้างกราฟิกโดยไม่ต้องจ้างพนักงานประจำ 3. ครับ แพลตฟอร์มออนไลน์ สร้างช่องทางการขายสินค้าที่เปิดตลอด 24 ชั่วโมง แบบไม่มีวันหยุด และก็สามารถขายได้ทั่วโลก 4. ครับ ระบบคลาวด์ใช้พื้นที่จัดเก็บข้อมูลออนไลน์ที่เข้าถึงได้จากทุกที่ทำให้สามารถทำงานได้แม้อยู่นอกออฟฟิศ และ 5 ครับ เครื่องมือวิเคราะห์ข้อมูล ช่วยให้เข้าใจพฤติกรรมลูกค้า เห็นโอกาสทางธุรกิจที่คนอื่นมองข้าม ในโลกปัจจุบันครับ คนที่รวยเร็วและรวยมากเนี่ยไม่ใช่คนที่ทำงานหนักที่สุดครับ แต่เป็นคนที่ใช้เทคโนโลยีเป็นเครื่องมือขยายผลงานของตัวเอง คนที่ทำงาน 1 ชั่วโมง แล้วได้เงิน 1 ชั่วโมง จะไม่มีวันรวยเท่ากับคนที่ทำงาน 1 ครั้ง แล้วระบบอัตโนมัติทำงานแทนเขา 24 ชั่วโมง นี่แหละครับคือเคล็ดลับที่คนรวยรู้ดี แต่คนทั่วไปอาจจะมองข้าม พวกเขาไม่ได้ทำงานหนักกว่าคุณครับ พวกเขาแค่ใช้เทคโนโลยีฉลาดกว่าคุณเท่านั้นเอง ถ้าคุณอยากจะรวย อย่าพยายามทำงานให้มากขึ้นครับ แต่ให้หาวิธีใช้เทคโนโลยีเพื่อให้มันทำงานแทนคุณครับ เคล็ดลับที่ 10 ครับ Stealth Wealth หรือความมั่งคั่งแบบเงียบ คุณเคยสังเกตไหมครับว่าคนที่รวยจริงๆเนี่ย ส่วนใหญ่ไม่ค่อยเห็นโพสต์รูปรถหรู กระเป๋าแบรนด์เนม หรือนาฬิกาแพงๆลงโซเชียลเลย แต่คนที่โพสต์อวดความร่ำรวยเนี่ยมักจะเป็นพวกที่กำลังหลอกขายคอร์สหรือเพิ่งเป็นคนรวยหน้าใหม่ที่ยังไม่ได้มั่นคง แต่นี่คือเคล็ดลับที่คนรวยจริงๆเนี่ยเขาใช้กันครับ นั่นคือหลักการ Stealth Wealth หรือความมั่งคั่งแบบเงียบๆที่หมายถึงการสะสมความมั่งคั่ง โดยไม่ต้องโอ้อวด ไม่ฟุ้งเฟ้อ และรักษาความสำเร็จทางการเงินให้เป็นเรื่องส่วนตัว ยกตัวอย่างเช่นชัคฟินี่ครับผู้ก่อตั้ง Duty Free Shopper ที่มีมูลค่าทรัพย์สินกว่า 8,000 ล้านดอลลาร์ แต่คุณรู้ไหมครับว่าเขาใช้ชีวิตยังไง เขาใช้นาฬิกาพลาสติกราคาถูกไม่กี่ร้อยบาท บินเครื่องบินชั้นประหยัด อาศัยอยู่ในอพาร์ตเมนต์ธรรมดา ใช้รถไฟฟ้าสาธารณะ และใช้ถุงพลาสติกแทนกระเป๋าเอกสารราคาแพง เหตุผลที่คนรวยจริงๆมักไม่แสดงความรวย เพราะพวกเขารู้ดีครับว่าการโชว์ความมั่งคั่งจะนำมาซึ่งคนขอยืมเงิน การถูกหลอก ภาษี การตรวจสอบ และความรู้สึกที่ไม่ปลอดภัย แทนที่จะใช้เงินไปกับการแสดงความร่ำรวย คนรวยจริงๆเนี่ยจะลงทุนแทนที่จะโชว์ และไม่บอกรายได้ที่แท้จริง แม้แต่กับคนในครอบครัว ลงทุนแบบไม่มีใครรู้ ให้เงินทำงานแบบเงียบๆ และประหยัดอย่างฉลาดจำไว้ครับว่าคนที่รวยที่แท้จริงเนี่ยไม่จำเป็นต้องบอกใครว่าเขารวย บัญชีธนาคารของเขาครับบอกอยู่ทุกวันแล้ว และคนรวยที่รวยที่สุดในโลกหลายคนเนี่ยคุณอาจจะไม่เคยได้ยินชื่อเขาเลยด้วยซ้ำเพราะนั่นแหละครับคือพลังของ Stealth Wealth เคล็ดลับที่ 11 ครับ สร้างหลักการเงินของคุณเอง อีกหนึ่งเคล็ดลับที่สำคัญของคนรวยครับ คือการสร้างหลักการเงินของตัวเอง ซึ่งจะเป็นการตั้งกฎเกณฑ์หรือข้อบังคับส่วนตัวที่ใช้ควบคุมค่าใช้จ่าย และการจัดการเงินของคุณนั่นเอง เปรียบเสมือนว่าคุณมีคนคอยตักเตือนอยู่ในหัวตลอดเวลา เวลาคุณจะจับจ่ายใช้สอยหรือลงทุนอะไร คุณจะมีเสียงเตือนว่า เฮ้ย นี่มันผิดกฎของเราไม่ใช่เหรอ ยกตัวอย่างเช่น เรย์ ดาลิโอครับ เศรษฐีพันล้านที่สร้าง Bridgewater Associates ซึ่งเป็นกองทุนที่ใหญ่ที่สุดในโลก เขามีหลักการเงินง่ายๆ ดังนี้ครับ 1. ห้ามเดิมพันทั้งหมดในที่เดียว ไม่ว่าจะมั่นใจแค่ไหน การลงทุนทั้งหมดในที่เดียวเนี่ยคือความเสี่ยงที่ไม่คุ้มค่า 2. ต้องเข้าใจในสิ่งที่ลงทุนอย่างถ่องแท้ ถ้าอธิบายให้เด็ก 10 ขวบเข้าใจไม่ได้ แสดงว่าคุณยังไม่เข้าใจมันดีพอ และ 3. ความล้มเหลวคือบทเรียนที่ดีที่สุด จดบันทึกข้อผิดพลาดทุกครั้ง และใช้มันเป็นแนวทางในอนาคต หลักการเงินเหล่านี้ครับจะช่วยให้คุณหลีกเลี่ยงความผิดพลาด และตัดสินใจได้รวดเร็วยิ่งขึ้น เพราะมันไม่ต้องคิดใหม่ในทุกๆ ครั้ง และวันนี้ครับผมก็มีเทคนิควิธีการสร้างหลักการเงินของคุณเองมาให้ด้วย 1. ครับเริ่มจากความผิดพลาดในอดีต ลองคิดถึงเรื่องเงินที่คุณเคยทำผิดพลาดครับ เช่น ซื้อของแพงเกินไป ก่อหนี้โดยไม่จำเป็น หรือลงทุนโดยไม่ศึกษาข้อมูล แล้วสร้างกฎใหม่ครับเพื่อป้องกันมัน 2. ครับ ดูแบบอย่างคนที่ประสบความสำเร็จ ศึกษาหลักการเงินของคนรวยครับ เช่นวอร์เรน บัฟเฟตต์หรือเรย์ ดาลิโอ แล้วปรับให้เข้ากับชีวิตของคุณ 3. เขียนลงบนกระดาษ จดหลักการการเงินของคุณลงบนกระดาษครับ แปะไว้ที่คุณจะเห็นได้ง่าย อย่างตู้เย็นกระเป๋าสตางค์หรือหน้าจอมือถือครับ และ 4. ทบทวนและปรับปรุง ในทุกๆ 3-6 เดือนครับ ให้เราทบทวนว่าหลักการเงินของคุณเนี่ยยังใช้ได้ดีอยู่หรือไม่ ถ้าไม่ก็ปรับให้เหมาะสมตามสถานการณ์ปัจจุบันได้เลยครับ และนี่แหละครับวิธีการสร้างหลักการเงินของตัวเอง แล้วก็มาถึงเคล็ดลับสุดท้ายครับ เคล็ดลับที่ 12 หรือกฎ 80-20 ที่ทำให้คุณรวยเร็วขึ้น 10 เท่า หลักการพาเรโตครับหรือที่รู้จักกันในชื่อกฎ 80-20 นี้ อาจจะฟังดูเป็นทฤษฎีที่ซับซ้อนนะครับ แต่จริง ๆ แล้วเนี่ยมันคือหลักการง่ายๆเลยครับที่จะช่วยให้คุณรวยเร็วขึ้นมากๆ หลักการนี้ครับบอกว่า 80%ของผลลัพธ์มักจะเกิดจาก 20%ของสาเหตุ หรือพูดง่ายๆ คือในทุกเรื่องครับมีแค่ 20%ของสิ่งที่คุณทำเท่านั้นที่สร้างผลลัพธ์ใหญ่ถึง 80%ทีนี้ลองมาดูตัวอย่างในชีวิตประจำวันดูครับ 80%ของกำไรร้านอาหารมาจาก 20%ของเมนู 80%ของยอดขายมาจาก 20%ของลูกค้า 80%ของความสุขในชีวิตมาจาก 20%ของกิจกรรมที่เราทำ ทีนี้ลองมาคิดถึงธุรกิจสักหน่อยครับ สมมุติว่าคุณมีร้านอาหารเมนูที่ขายดีที่สุด และทำกำไรได้มากที่สุด อาจจะมีแค่ 5-6 เมนูจาก 30 เมนู ถ้าคุณโฟกัสแค่การทำ 5-6 เมนูนี้ให้มันดีขึ้น หรือโปรโมทเมนูเหล่านี้ให้มากขึ้น คุณจะได้ผลลัพธ์ที่ดีกว่าการพยายามปรับปรุงทุกเมนูพร้อมกันครับ หรือถ้าคุณเป็นพนักงานบริษัท งานที่ทำให้คุณได้โบนัส หรือเลื่อนตำแหน่งเนี่ยอาจจะมีแค่ 20%ของสิ่งที่คุณทำทั้งหมด คนที่โฟกัสกับงานในส่วนนั้นจะประสบความสำเร็จได้รวดเร็วกว่าคนที่พยายามทำทุกอย่างให้ดีเท่าๆกัน อย่างทิมเฟอริสครับผู้เขียนหนังสือ The 4 Hour Work Week เป็นตัวอย่างที่ดีของการใช้หลักการนี้ครับ เขาใช้เวลาทำงานแค่สัปดาห์ละ 4 ชั่วโมง แต่สร้างธุรกิจที่ทำเงินได้หลายล้านดอลลาร์ เพราะเขาโฟกัสที่ 20%ของงานที่สร้างผลลัพธ์ 80%และมอบหมายหรือตัดทิ้งงานที่เหลือไป ในการลงทุนครับเฟอริสก็ไม่ได้ลงทุนในหุ้นหรือธุรกิจนับร้อยครับเขาเลือกลงทุนในไม่กี่อย่างที่มีศักยภาพสูง เช่น Facebook Uber และ Shopify ตั้งแต่ในช่วงแรกๆ ซึ่งการลงทุนเพียงไม่กี่ครั้งนะครับสร้างผลตอบแทนได้มหาศาลให้กับเขา ฟังมาถึงตรงนี้นะครับหลายคนอาจจะสงสัยว่าแล้วเราจะเอาวิธีนี้ไปใช้ได้ยังไง ผมมีวิธีใช้ให้ครับ 1. สำรวจรายได้ของคุณครับ 80% ของรายได้คุณมาจากช่องทางไหน โฟกัสที่ช่องทางนั้นให้มากที่สุดครับ 2. ครับ วิเคราะห์การใช้จ่ายครับ 80% ของความสุขมาจากการใช้เงิน 20% ของค่าใช้จ่ายทั้งหมด คุณอาจจะตัดค่าใช้จ่ายที่เหลือที่ไม่ได้สร้างความสุขให้คุณเนี่ยออกไปเลยครับ 3. ทบทวนการลงทุน 80% ของผลกำไรมาจากการลงทุน 20% ในพอร์ตของคุณ ให้เพิ่มการลงทุนในส่วนนั้นครับ 4. วิเคราะห์เวลาทำงาน งานอะไรบ้างที่สร้างผลลัพธ์ได้มากที่สุด ทุ่มเทกับมันให้มาก และลดเวลาในงานที่ให้ผลน้อยลงครับ และ 5. มองหาจุดคุ้มทุนในทุกเรื่องครับ มีจุดที่ใช้ความพยายาม 20 แต่ได้ผลลัพธ์ 80% นั่นแหละครับ ให้หาจุดนั้นให้เจอให้ได้ หลักการพาเรโตครับไม่ได้บอกว่าให้คุณทำงานน้อยลงนะครับ แต่บอกให้คุณโฟกัสให้มากขึ้นในสิ่งที่สำคัญจริงๆ การทำเช่นนี้เนี่ยจะช่วยให้คุณก้าวไปข้างหน้าได้เร็วกว่าการที่พยายามทำทุกอย่างไปพร้อมๆกันจำไว้นะครับว่าไม่ใช่ทุกอย่างที่คุณจะสร้างผลลัพธ์เท่ากัน มีเพียง 20% เท่านั้นครับที่จะสร้างความแตกต่างที่แท้จริง หาให้เจอครับว่ามันคืออะไร แล้วทุ่มเททั้งหมดไปที่นั่น และนี่แหละครับคือเคล็ดลับที่ทำให้คนธรรมดากลายเป็นคนรวยในเวลาอันรวดเร็ว และทั้งหมดนี้นะครับก็คือ 12 เคล็ดลับการใช้เงินแบบคนรวยที่จะสร้างความมั่งคั่งให้กับคุณครับ และถ้าคุณชอบเนื้อหาแบบในคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม SamoungLai ได้ทุกช่องทางนะครับทั้ง Facebook YouTube Instagram TikTok รวมถึง Lemon 8 ครับและถ้าคุณอยากจะเรียนรู้เทคนิคการพัฒนาตัวเองและการทำธุรกิจเพิ่มเติมเนี่ยสามารถติดตามได้ทางไลฟ์ของ SamoungLai ได้ทุกสัปดาห์ครับและถ้าไม่อยากพลาดนะครับเรามีแจ้งเตือนให้เพียงแค่แอดไลน์มาที่@SamoungLai นะครับก็จะมีแจ้งเตือนไปให้ทุกๆไลฟ์เลยครับสำหรับวันนี้ครับผมเฟยณัฐรุจจาก SamoungLai ต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ตอนหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ